สวัสดีครับนัดนะครับ วันนี้มารับเจ้าช้างงามครับ
ดังนิ่มอยู่เด้
ม้วนครับสวยครับตัวนี้ยันมาสามสิบหาแรงครับ
อุ้ยขันนี้เงินมาเดี๋ยวไปเว้ย
โอ้บ่หอนนะครับกิบๆเลยนะครับ
ขนาดเครื่องสิบสี่แรงยังขายเป็นแสนเนาะ
ใครสนใจนะครับ มาเบิงได้ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ
อันนี้เครื่องอันนี้
อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังครับเนี่ย
อุปการความความ
เพิ่น เพิ่นได้ รถใหม่แล้วครับหาศูนย์หนึ่งแปดเพิ่นมา
นะ
turn นะครับอ่านะครับ
นั่นแล้วล่ะ เบิ่งประจำเลยนี่เห็นบ่นี่โอ้ยดีแล้วนี่
เก่ามาเออใหม่มาเก่าไปครับอ่า
โอ้โหท่าน
ผู้ใดอยากเป็นเจ้าของมาเด้อมาเอาเด้อครับ ไปครับ รับรถเรียบร้อยนะครับ กับร้านครับ ยันม่า ef สามห้าสอง T ครับ ตัวนี้ สวยๆครับ รถไล่สภาพเดิมๆครับ ลูกค้า turn รถนะครับนี่ครับ กำลังสังสรรค์อยู่ครับ ใหม่มาเก่าไปครับอ่าหาเจ้าของใหม่ให้เพื่อนครับ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าของเจ้าของใหม่ครับนี่ครับรถบ้านสภาพใส่งานมือเดียวครับ รถรถออกศูนย์มาเลยแมันบ่ครับคันนี้อ่าครับนี่เจ้าของเพื่อนครับออกศูนย์มาเลยนะครับ อ่าบ่มีสื่อมือสองครับ ใหม่มาเก่าไปครับ ผมขออนุญาตนะครับ ไปหาเจ้าของใหม่ให้เพื่อนก่อนนะครับ ผู้ดูแลต่อนะครับ